ถึงที่หมายแล้วนะครับนะ เดี๋ยวจะขนของลงไปข้างล่างครับ กุ มาเอาเบ็ดไป นี่ครับหมาย สภาพหมายสวยๆนะครับ เดี๋ยวขอเวลา ตั้งของแป๊บนึง สวัสดีครับนะวันนี้ผมได้บางหมายนะครับก็ ผมเอาผมเอาเบ็ดมา ห้าคันนะครับที่ลงหน้าดินแล้วก็ จะเตรียมมาเล่นเดี่ยวอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มติดตามกันเลย ดังทีนึงนะครับนะเริ่มมีกำลังใจแล้วครับ ไม่ใช่หนูพี่หนูนะฮะ ก็หนูเอาจ้าขอเลยจ้า
ฮะ
หนูหนูจ้า
อ๋อจ้ะ
เอาจ้ายังไง จะจะไม่วันตาจะไม่วันตาเบีย จ้า จ้า ที่เอา มาแล้วครับ ตัวเรกของปีนะ ตัวแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปลาดุกไซส์งามๆครับผม หันไม้ครับนะ คุณเป็นได้รู้กระชังมาไป ไปเช็ค
ใจเชียร์ น้ำไม่ตัวนะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเหยื่อชุดที่สองกันนะครับนะนะเดี๋ยวรอดูว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศ
ผมไปเปลี่ยนเหยื่อไปชุดที่สองนะครับ ไม้แรกก็โดนไปปลาดุกตัวนึง เดี๋ยวรอลุ้นกันว่ามันจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ครับแล้วนะก็ผ่านไปชุดที่สองผมลงเหยื่อแล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะครับก็เงียบอยู่นะครับ รออีกครึ่งชั่วโมงถ้าไม่เข้าอย่างนี้ครับผมก็จะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยนะครับครับแล้วก็ถึงเวลาของเราแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ก็ได้แค่ปลาดุกตัวนึงแล้วก็มีตอดบางกิ้งกิ้งด้วยนะครับแต่ผมมันลงหมายที่เขาปล่อยไว้นะครับก็เลยไม่ได้ปลาเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับไป